รถเก๋ง City ยอดนิยมสภาพนางฟ้าที่สวยที่สุดในรุ่น ขอเสนอ Honda City 1.5 V+ ปี สองพันสิบหก คันนี้คือรถบ้านแท้ๆ มือเดียวป้ายแดง เจ้าของใช้รักษามาดีเยี่ยม ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตร ไม่เคยติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วน เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่างสมบูรณ์ทุกจุด รถขับดีมาก ภายในสวยงามสะอาด ใช้ต่อได้เลย เอกสารครบพร้อมโอน มาพร้อมออปชั่นครบครันในรุ่น V+ ปุ่ม Push Start จอแอร์ดิจิตอล ปุ่มเพิ่มหรือลดเสียงที่พวงมาลัย และปลอดภัยด้วยกล้องมองหลังขณะถอย ราคาขายสุดคุ้ม เพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็มวงเงิน และฟรีดาวน์ไปได้เลยครับ Honda City V+ คันนี้ คือรถเก๋งที่ให้ทั้งความประหยัด ความกว้างขวาง และความคุ้มค่าในราคาที่น่าจับจองที่สุด อย่าช้า ติดต่อเราทันที เพื่อเป็นเจ้าของรถสวยสุดในรุ่นคันนี้ครับ